มืดไปนิดนะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะมา อะไรเกี่ยวลัง ก็ตอนนี้อยู่ห้องนะก็ ไม่มีอะไรหน้ามืดนะ หน้ามืด โอเค วันนี้จะมารีวิวสกุชี่ใหม่นะ มีทั้งหมด เดี๋ยวนับก่อนนะ5 ชิ้น ก็จะมีได้มาสดๆร้อนๆไม่เท่าไหร่หรอก แล้วก็ได้มาตอนเที่ยงนะ ก็ มันคนละร้านเลย ก็ไปดูตั้งแต่เมื่อเช้าก่อน เมื่อเช้าเราเดินไปตลาดเองนะ ก็จะเป็นร้านเดิมเลย เราไม่ค่อยเห็นนะ เป็นแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้ มันมีอยู่3ระดับนี้เราไปแช่ตู้เย็นมา ปล่อยไว้นานเย็นอยู่เลยเนี่ย มองไม่ค่อยเห็นกันใช่ไหม เดี๋ยวจะให้ดู นี่นะ ตรงนี้แสงเยอะกว่าอีก ตรงนี้แสงเยอะกว่าอีก นี่นะคะ เป็นหน้าตา แบบนี้ สงสัยเราต้องยกกล้องเองละ <laughs> เพราะมันมองไม่เห็น อันนี้จะเป็นระดับ นุ่มที่สุดนะคะ อีวอลชีน อันนี้คือระดับแรก ระดับที่2ก็ จะแข็งมาหน่อยหน้าตาเดิม แล้วก็ระดับสุดท้ายจะมีเดโคเทปเพราะเราเก็บแล้ว อันนี้จะแข็งที่สุด แล้วก็ไม่สโลว์ด้วย แข็งมากแล้วเหมามานะ โดยตายแล้วนั่นแหละ แล้วก็อันนี้ฝากนะซื้อ แถว อนุสาวรีย์นะ แถวอนุสาวรีย์ก็นี่นะถุง ที่เขาใส่มาให้ ชิ้นละ25 บาท ถือว่าแพงทีเดียวซื้อมา2ชิ้นก็จะเป็นมินิบาน ยกกล้องอีกแล้วนะ มินิบันนะ <coughs> ขออภัย นี่นะ เป็นหน้ายิ้มแล้วก็ได้ถุงซิปล็อกฟรีด้วย เนี่ย อันนี้เป็นถุงซิปล็อก ตอนนั้นเราซื้อมาหลายครั้งแล้ว ตอนแรกที่เราได้ที่เราไปซื้ออะ ตอนแรกที่เราไปซื้อมันเป็นถุงแก้ว แล้วก็มีแท็ก ใช่ไหมแท็กยาวๆแบบนี้ แต่ครั้งที่2อันนี้เป็นครั้งที่3นะที่ซื้อ ครั้งที่2มันเป็นถุงธรรมดา แล้วมันมีกาวติดตอนครึ่งพับครึ่ง แล้วก็ไม่มีแท็ก แต่ว่าครั้งที่3นี้ได้เป็นถุงซิปล็อกแล้วก็แท็ก ไม่รู้อ่ะ ใช่แท็กป้าได้ยินคนอื่นเขาเรียกกันอย่างนี้ ค่อนข้างแข็งนิดนึง แล้วก็จะมีสายห้อยโทรศัพท์ แล้วก็อันนี้ชอบนะ จริงๆอ่ะ เราบอกนะว่าเอาบันสีเขียวแต่ว่ามันหมดไง นี่ นี่นั่นเอง จะเป็นบันแผ่น เป็นบันเป็นแผ่น เป็นบันแผ่น จริงๆเราสั่งบันกัดแหละ สีเขียว แต่ว่าเห็นว่าน้าเราบอกว่าเห็นมีสีเขียวด้วยก็เอาอันนี้มาให้ ส่วนมินิบันอันนี้เราบอกว่า อีกอันนึงเอาหน้าอะไรก็ได้ที่น่ารักน่ารัก อันนี้จะนุ่มมาก อันนี้จะค่อนข้างแข็ง
มันหมดค่ะ
มันหมดค่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะแกะออกจากแพ็กเกจ
อยู่นี่นะนันุชไปพักผ้า
โอเคไปแล้ว บ๊ายบาย